สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เล่าไปเรื่อยนะฮะอยู่ผมว่านะฮะตอนนี้ก็อยู่กับนิยายเรื่องจอมราชันแห่งสมรภูมิ อี พี ที่ หกสิบเจ็ด แล้วนะครับ ก็ตอนนี้นะฮะมีชื่อตอนว่าคลาสที่สองตอนที่สามนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยนะฮะเฮ้ยเสียงหล่อยิบหายกินน้ำผึ้งมะนาวเข้าไป ขณะที่เขาก้าวเดินไปข้างหน้าเหล่าภูตผีก็กระจายตัวพุ่งไปกัดกินพวกโอเกอร์ เขาสามารถควบคุมพวกมันได้โดยการสั่งผ่านกระแสจิต ว้าว พวกโอเกอร์ส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวด ชิง มูยองชักดาบแห่งความโกรธเกรี้ยวออกมาและพุ่งโจมตีตรงเข้าไป อย่างไรก็ตามใช้เวลาไม่นานนัก โอเกอร์ก็สามารถสลัดจากพวกภูตผีออกไปได้ ฟุบ ราวกับว่ารู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น มูยองเตะไปที่พื้นเพื่อส่งตัวเองลอยขึ้นไปด้านบน ทันทีที่เขาปีนขึ้นไปบนแขนของโอเกอร์ ดาบก็ถูกตวัดเฉือนลงไปที่ไหล่ของมันทว่ากลับฝากบาดแผลไว้เพียงแค่รอยขีดข่วนเท่านั้น พวกภูตผีนับพันเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง พวกมันรุมเกาะที่ข้อเท้าของโอเกอร์ อย่างไรก็ตามโอเกอร์เป็น monster ที่มีแรงต่อต้านสูงมากๆ ใช้เวลาไม่นานนักก็เป็นอิสรภาพจากภูตผีทั้งหลาย ไม่ใช่ว่าไม่มีหนทางใดที่จะกำจัดโอเกอร์ได้ แต่ มันคงเป็นเรื่องแปลกสำหรับภูตผีระดับต่ำที่จะสามารถจัดการกับโอเกอร์ได้อย่างรวดเร็ว ยิ่งกว่านั้นฮะพวกโอเกอร์เหล่านี้ยังเป็น monster ระดับสูง มูยองไม่สามารถทำมันได้เพียงลำพัง ถ้าหากเขาเรียกพวก undead ทั้งหมดที่มี ก็อาจจะจัดการกับมันได้ แต่นอกเหนือจาก undead แล้วที่นี่ยังมีโดเกบิอีกนับพันอยู่ ทำให้เขาไม่สามารถซี้ซั้วเรียกพวกมันออกมาได้ undead จะเป็นตัวเลือกสุดท้ายของฉัน undead จะต้องเป็นสิ่งที่มีบทบาทสำคัญในการจับเฮลิคาว มูยองประสบความสำเร็จในการลดผู้ต้องสงสัยลง ที่จะเป็นเฮลิคาวได้จนเหลือเพียงแค่สองรายแล้วในตอนนี้ เมื่อเร็วๆนี้ราชาโกบิห้าคนที่เพิ่งเข้าร่วม และผู้ที่ได้รับความไว้วางใจจากด็อกซินี อาโล เริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆ ขณะที่เขากำลังเฝ้าดูพวกมันอยู่นั้น ดวงตาแห่งอาชูราก็ตื่นขึ้นมา ตอนนี้มูยองสามารถสื่อสารกับโลกแห่งความตายได้ อย่างไรก็ตามเหล่าคนตายไม่สามารถเข้าใกล้กับผู้ต้องสงสัยสองในห้าคนได้อย่างง่ายดาย มูยองรู้ดีว่าภูตที่แข็งแกร่งสามารถกำจัดการเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตประเภทวิญญาณได้ นั่นหมายความว่าหนึ่งในสองโดกบินั่นน่าจะเป็นเฮนรี่คาว <laughs> แค่สองก็พอแล้ว ถ้ามีผู้ต้องสงสัยแค่สองราย เขาก็สามารถเฝ้าดูและมีเวลาพอที่จะจับกุมในกรณีฉุกเฉินได้ สิ่งที่เฮนรี่คาวต้องการคือได้รับชัยชนะในสมรภูมิที่ไร้จุดจบแห่งนี้ เขาไม่รู้ว่าทำไม แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง มันช่วยโดเกบิเพลิงและให้การสนับสนุนพวกมัน อย่างไรก็ตามหากมันต้องเผชิญกับอันตรายก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากการแสดงตัวตนที่แท้จริงออกมา โดยเหตุนี้มันเป็นการดีที่จะมอบประสบการณ์อันตรายให้แก่พวกโดเกบิเพลิง และถ่วงดุลความสมดุล เขาจะช่วยเซฮุน โอเกอร์เป็นนักล่าโดยสมบูรณ์ พวกมันจะโจมตีผู้ที่อ่อนแอที่สุดก่อน การแสดงออกของพวกมันชัดเจนว่าได้เล็งเป้าหมายไปที่โดกบิน้ำแข็ง อย่างไรก็ตามสถานการณ์จะตรงกันข้าม เมื่อมูยองเพิ่มความแข็งแกร่งให้พวกเขา เขาใช้ทักษะเงาเคลื่อนย้ายไปอยู่ด้านข้างของเซฮุนอีกครั้ง เจ้าจะยืนอยู่ตรงนี้และมองดูเฉยๆอย่างนั้นเหรอ โอ้ มูยองพูดขณะที่มองโอเกอร์คำรามด้วยความโกรธเกรี้ยว พวกมันเป็น monster ระดับสูงอย่างแท้จริง มันเป็นเรื่องยากที่จะจัดการมันเพียงคนเดียว อย่างไรก็ตามถ้าเซฮุนผู้ปกครองโดกบิน้ำแข็งช่วยเขา ก็จะสามารถลดจำนวนของโอเกอร์ได้ง่ายขึ้น นี่มันไม่ใช่พลังของโดกบิน้ำแข็ง ไม่ใช่แค่ข้าที่มีพลังพิเศษนี่ พวกโดกบิเพลิงก็ใช้พลังแปลกๆเหมือนกันไม่ใช่เหรอ ไม่มีกฎใดระบุว่าโดกบิน้ำแข็งจะสามารถใช้งานแค่ทักษะประเภทน้ำแข็งเท่านั้นนะฮะ ถึงแม้มันจะทำให้เขาสงสัย แต่มันก็ถือเป็นเรื่องที่ดี มันจะเป็นปัญหาได้ถ้าหากมูยองอัญเชิญเหล่า undead มาที่นี่ แต่การใช้ภูตผีเพื่อยับยั้งการเคลื่อนไหวไม่นับว่าแปลกอะไร ที่แปลกที่สุดคือความแข็งแกร่งของพวกโดกบิเพลิง ถูกเชื่อมโยงกันอ่าเพื่อป้องกันไม่ให้อาโลหมดแรงต่างหาก ขณะที่เซฮุนกลืนน้ำลายเมื่อมองไปที่มูยอง มันคือพลังจิตวิญญาณแห่งความตาย แม้ว่าเขาจะเป็นคนหยาบคาย แต่ความแข็งแกร่งของเขานั้นเป็นของจริง มีโดกบิมากมายที่สามารถควบคุมวิญญาณของคนตายได้นะฮะ แต่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถควบคุมวิญญาณเหล่าคนตายได้อย่างอิสระและจำนวนมากขนาดนี้ และเซฮุนรู้ว่ามันคือจุดสิ้นสุดของเส้นทางแห่งอาชูรา โอมและฮูมทั้งสองหมายถึงอาชูรา ซึ่งโดกบินั้นบูชานับถือ มีโดกบิเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้จักชื่อดั้งเดิมอย่างอาชูรา พวกเขากล่าวว่าคุณสามารถได้รับตำแหน่งของโอมได้ก็ต่อเมื่อพิชิตการทดสอบจากฮูม แต่มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของพิธีเท่านั้น อย่างไรก็ตามคุณไม่สามารถเป็นโอมที่แท้จริงได้ และถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่ครั้งที่สอง แต่การปรากฏตัวของมูยองทำให้เขานึกถึงโอมที่แท้จริง มันเหมือนกำลังได้เห็นผู้สืบทอดที่ภักดีของอาชูรา ไม่ มันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นแค่เรื่องเกินจริงนะฮะ เซฮุนส่ายหัวสะบัดความคิดนี้ออกไป เขาต้องประสาทหลอนจากการหมดแรงแน่ๆ มูยองเป็นเพียงแค่ผู้ควบคุมภูตผีธรรมดาเท่านั้น โอเค ก่อนอื่น ร่วมมือกันเพื่อหยุดยั้งโอเกอร์ก่อน เซฮุนตัดสินใจนะฮะ มูยองแข็งแกร่งกว่าโดกบิคนอื่นๆ เซฮุนรู้สึกว่าเขาสามารถเอาชนะโอเกอร์ได้สักหนึ่งหรือสองตัวถ้าหากร่วมมือกัน แน่นอนว่ามูยองนั้นอ่อนแอกว่าเขา แต่ความจริงที่ว่าเขาเป็นแค่โดเกบิน้ำแข็ง นั่นมันเป็นเรื่องสำคัญ มูยองพูดด้วยท่าทีที่ไม่ใส่ใจนัก ข้าจะจับโอเกอร์ไว้ ส่วนเจ้าไปสะบั้นคอมันซะ ถึงแม้จะเป็นโดกบิน้ำแข็งนะฮะ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้ให้ความเคารพแก่ผู้อื่นอย่างใด เซฮุนเดาะลิ้นอยู่ภายในเบาๆนะฮะ นี่ไม่ใช่เวลาที่จะมาคิดอ่าเรื่องพวกนี้นะฮะ ตึง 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 โอเกอร์ที่กลาดเกี้ยวนะฮะกำลังใกล้เข้ามา ตัดไปอีกที่ฟากหนึ่งนะฮะ วุม ช่องว่างปรากฏขึ้นในอากาศก่อนที่ภูตตัวเล็กจะโผล่ออกมา ภูตน้อยมองไปรอบๆก่อนยิ้มอย่างสดใส เมื่อเธอพบใครบางคนบนท้องฟ้าและรีบมุ่งตรงมาหาเธอ พี่สาว โอ้ วูฮี เธอมาทำอะไรที่นี่ ภูตที่ปรากฏตัวอ่านั่นคือวูฮีนะฮะ วูฮี หนูอยากมาขอความช่วยเหลือในการสร้างบททดสอบนิดหน่อยนะคะพี่ นี่เธอยังทำมันไม่จบอีกเหรอ ยังเลยค่ะ คือแบบว่ามันยังไม่ค่อยมีความสมดุลเท่าไหร่ เมื่อวูฮีซึ่งกำลังสนทนาส่วนตัวมองลงไปด้านล่างนะฮะ ก็ต้องรู้สึกประหลาดใจ พวกเขาเป็นโดกาบิหรือ อืม มันคือบททดสอบแรกจากความต้องการของอาชูราใกล้ถึงเวลาจบแล้วล่ะ ฮึฮึฮึนั่นเขานี่ วูฮี วูฮีบินไปรอบๆและยิ้มเล็กน้อยขณะที่เธอพบโดกาบิ เธอรู้จักเขาอย่างนั้นเหรอ พี่สาวฉันคิดว่าฉันเจอเนื้อคู่แล้วแหละ ฮะ เมื่อกี้เธอไม่ได้พูดว่าโดกาบิเป็นเนื้อคู่ของเธอใช่ไหม พูดที่วูฮีเรียกว่าพี่สาวขมวดคิ้วของเธอนะฮะ จากสิ่งมีชีวิตทั้งหมดสำหรับโดกาบิที่กลายมาเป็นเนื้อคู่ของเหล่าภูต มันเป็นเรื่องที่ไม่สามารถเกิดขึ้นได้นะฮะ แต่วูฮีดูเหมือนว่าจะไม่สนใจและตอบกลับ ใช่แล้วล่ะ วูฮี มีภูตดีๆจำนวนไม่น้อยที่สนใจเธอนะ ไม่ล่ะ พวกนั้นน่าเบื่อจะตาย ให้พวกเขาดื่มนมแพะกันต่อไปเถอะ แม่เคยบอกกับหนูว่าสักวันหนูจะพบเจอกับคนที่แข็งแกร่ง พอที่จะดึงดูดความสนใจของหนูได้ แม่อย่างนั้นเหรอ อ๋อ ราชินีภูต วูฮีนะฮะ น่าจะเป็นคนเดียวที่สามารถเรียกราชินีภูตว่าแม่ได้ เดิมทีเหล่าภูตนั้นไม่มีพ่อแม่ พวกเขาเกิดมาจากธรรมชาติ และเป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่นานนับแสนปี อย่างไรก็ตามราชินีภูตได้ให้คำแนะนำแบบไหนแก่วูฮีกัน เมื่อเธอนึกถึงบุคลิกของราชินีก็พอจะนึกภาพออก แต่ยังไงมันก็เป็นเรื่องที่น่าทึ่งอยู่ดี วูฮีไม่สนใจอะไรนอกจากยิ้มเท่านั้น วูฮี เขาต้องเกิดมาเพื่อวูฮีอย่างแน่นอน ลองดูเขาสิ เขาเป็นชายที่มีความแข็งแกร่งจริงๆ วูฮีกำลังตั้งอกตั้งใจเฝ้าดูโดกาบินะฮะ อย่างไรก็ตามพี่สาวภูตไม่สามารถยอมรับมันได้ ต้องไม่ใช่โดกาบิคนที่เพิ่งตระเวนไปรอบๆซากศพในเวลานี้ เธอไม่เคยเห็นเขาต่อสู้ วูฮี เธอต้องเข้าใจผิดแน่ๆ พี่สาวภูตคิดว่านะฮะ ถึงแม้ว่าโดกาบิจะสู้ได้ดี แต่มันก็ไม่น่าจะแข็งแกร่งเท่าไหร่อย่างไรแล้วนะฮะ อ่า หลังจากที่โอเกอร์ปรากฏตัว เธอก็เห็นเงามืดของเหล่าภูตผี และต้องเปลี่ยนความคิดอย่างช่วยไม่ได้ ที่รักสู้สู้ มันไม่แปลกเลยนะที่วูฮีจะกระโดดโลดเต้นส่งเสียงเชียร์ให้เขา การต่อสู้ในตอนนี้กำลังเข้มข้น มีบางอย่างเกี่ยวกับตัวเขาทำให้ใต้ฝ่ามือของผู้จับตามอง อ่า ปรากฏเหงื่อไหลซึม ตุ้ม ร่างของโอเกอร์ระเบิดขึ้นนะฮะ ไม่ว่าอะไรก็เป็นไปได้ มูยองพยักหน้าขณะที่เขาค้นพบสิ่งใหม่ๆเกี่ยวกับภูตผี จะมีการระเบิดขึ้นเมื่อเขารวบรวมเหล่าภูตผีเข้าด้วยกัน และทำให้มันพุ่งชนกับตัวอื่นนะฮะ เขาสามารถสร้างความเสียหายทางกายภาพได้จากระยะไกล ตุบ เซฮุนทรุดตัวลงคุกเข่าบนพื้นหลังจากจัดการโอเกอร์หมดไปประมาณ อ่า ครึ่งหนึ่งนะฮะ ร่างกายของเขาในตอนนี้หมดเรี่ยวหมดแรงเนื่องจาก อ่า เขาต่อสู้อยู่ในแนวหน้าเสมอ มันน่าชื่นชมสำหรับเขาที่สามารถต่อสู้ได้นานขนาดนี้ ผลั มูยองเตะเซฮุนจากด้านหลัง ลุกขึ้น เจ้าสารเลว ถ้าเจ้าหยุด โดกบิน้ำแข็งทั้งหมดจะตาย กว่าจะรู้ตัวโดกบิกว่า สามหมื่น ตนนะฮะ ก็ลดลงเหลือเพียงแค่ครึ่งหนึ่ง ความแข็งแกร่งของเหล่าทหารจะถูกทำลายเมื่อนายพลล้มลง มูยองหวังว่าเซฮุนจะไม่ตายไปซะก่อน เพราะเขาสรุปว่ามันจะดีที่สุดถ้าหากเขายังมีชีวิตอยู่และรักษาความสมดุลระหว่างโดกบิเพลิงกับโดกบิน้ำแข็งก่อนที่จะตายไปและกลายเป็น undead ยากด้วยคำขู่ของมูยองนะฮะ เซฮุนที่แทบจะไม่สามารถยืนขึ้นได้อีก จึงฝืนตัวเองขึ้นอีกครั้งนะฮะ เซฮุนไม่ใช่แค่หัวหน้าสำหรับโดกบิน้ำแข็ง แต่ยังเป็นเสาหลักในการสนับสนุนอีกด้วยนะฮะ ถ้าหากเซฮุนล้มลง เหล่าโดกบิน้ำแข็งจะต้องพังพินาศไปในทันทีนะฮะ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่มูยองกระตุ้นและผลักดันให้เซฮุนก้าวต่อไป โดยเหตุนี้นะฮะ พวกเขาจึงสามารถจัดการกับโอเกอร์ได้อย่างอยู่รอดปลอดภัย ตึงคลื่นที่สามสิบได้เริ่มขึ้น ทหารโครงกระดูกมังกรสิบ มูยองขมวดคิ้วกับคลื่นที่เกิดขึ้นนะฮะ ทหารโครงกระดูกมังกร พวกมันเป็นทหารที่สร้างขึ้นมาจากกระดูกของมังกร แน่นอนว่ามันเป็น undead ประเภทหนึ่ง แต่แม้กระทั่งในหมู่ undead ด้วยกันนะ พวกมันก็ยากยิ่งที่จะสามารถสร้างขึ้นมาได้ ทหารโครงกระดูกมังกรนั้นมีความแข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อ ว่ากันว่าพวกมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อป้องกันรังที่เก็บภูมิปัญญาของมังกรเอาไว้ พวกมันเป็นรูปแบบการโจมตีเวทมนต์และสามารถลบล้างการโจมตีกายภาพได้ กักกักกัก แค่เพียงสิบตัวเท่านั้นนะฮะ แต่นั่นก็เพียงพอที่จะครอบงำเหล่าโดกบินับหมื่น ต้องถือโอกาสโจมตีพวกทหารโครงกระดูกมังกรก่อนที่ตัวเองจะถูกเป็นฝ่ายทำลายแทนนะฮะ สัญชาตญาณต่างเตือนทุกคนให้รู้ตัว และคนแรกที่ทำการเคลื่อนไหวไม่ใช่ใครที่ไหน คนผู้นั้นก็คือมูยอง ถึงเวลาแล้วที่เราต้องแยกทาง ที่นี่ผู้ที่กำชัยชนะจะได้รับการตัดสิน ขณะที่เขาตระหนักถึงมันนะฮะ ร่างกายของเขาก็เคลื่อนไหวไปตามสัญชาตญาณ ฟิว พูดผีบินวนรอบมูยองและมูยองก็คว้าหนึ่งในพูดผีนั่นเอาไว้ แล้วก็มีหน้าต่างของระบบเด้งขึ้นมานะฮะ ตึง ทันใดครอบครองวิญญาณของโอเกอร์ ความแข็งแกร่งจะเพิ่มขึ้น สามสิบ ในเวลา สิบ นาที แค่ สิบ นาทีก็เพียงพอแล้วนะฮะ มูยองไม่ใช่คนบ้าที่คิดว่าตัวเองจะสามารถจัดการกับทหารโครงกระดูกมังกรได้สิบตัวด้วยตัวคนเดียว มันเป็นอะไรที่เกินกว่าบ้านะฮะ เรียกว่าโง่คงจะเหมาะสมกว่า และเขาจะไม่ทำอะไรโดยที่ปราศจากการวางแผน มูยองกำลังวางแผนที่จะกันทหารโครงกระดูกมังกรออกไป และเปลี่ยนทิศทางของมันเล็กน้อย อ้าไอ้พวกโครงกระดูก มุ่งตรงไปยังทิศทางของโดกบิเพลิง การเคลื่อนไหวของมูยองเป็นไปอย่างธรรมชาติจนไม่มีใครรู้สึกว่าการกระทำของเขาเป็นไปด้วยความตั้งใจ ทุกคนต่างหวาดกลัวการปรากฏตัวของทหารโครงกระดูกมังกร อาโล ผู้นำของโดกบิเพลิง ไม่ได้สงสัยการกระทำของมูยอง และเขาก็ได้เริ่มเคลื่อนไหว อย่างไรก็ตามแม้อาโร่นะฮะจะไม่สามารถต่อสู้กับทหารโครงกระดูกมังกรได้แบบตัวต่อตัว แต่เขาก็สามารถยืนหยัดโดยความอึดที่ไม่มีที่สิ้นสุดได้ นานแค่ไหนกันกว่าเขาจะเป็นคนสุดท้าย มูยองได้เฝ้าดูทหารโครงกระดูกมังกรสังหารเหล่าโดกบิเพลิง ขณะที่เขาเฝ้าจับตามองสองคนซึ่งน่าจะเป็นเฮนรี่คาว ถ้าหนึ่งในสองคนนั่นคือเฮนรี่คาว มันจะไม่จบเพียงแค่เฝ้าดูสถานการณ์อย่างเงียบๆเท่านั้น ถ้าสถานการณ์ยังคงเป็นที่ชัดเจนว่าจะจบลงด้วยการพังทลายของโดกบิเพลิง ยังไงก็ตามไม่ได้หมายความว่าโดกบิอื่นๆจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ดีนัก แต่มันหมายความว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือโดกบิเพลิงนั่นเอง มันคงเป็นเรื่องลำบากใจสำหรับเฮนรี่คาวที่จะอยู่เฉยๆ เป้าหมายของเฮนรี่คาวคือการเอาชนะบททดสอบของฮูม อย่างน้อยมูยองก็มั่นใจเช่นนั้น เขามั่นใจว่ามันจะต้องซ่อนตัวอยู่ในหมู่ของโดกบิเพลิง เนื่องจากพวกเขามีแนวโน้มที่จะชนะมากที่สุด มันจะต้องมีปฏิกิริยาอะไรบางอย่างออกมาแน่นอน และการคาดการณ์ของมูยองก็ไม่ผิด ฟึบ ระหว่างทั้งสองนะฮะ มีคนหนึ่งเกิดการเปลี่ยนแปลง มันหยุดการเคลื่อนไหว และความหนาแน่นของกล้ามเนื้อเริ่มเปลี่ยนไป ในที่สุดมันก็เปลี่ยนรูปร่างเป็นบางอย่างเหมือนกับด็อกซินี โดกบิคนอื่นๆอ่านเห็นและคิดว่าเขาพัฒนาขึ้นในระหว่างต่อสู้ แต่มูยองมั่นใจ มันไม่ใช่วิวัฒนาการ มันแตกต่างจากกระบวนการแบบนั้น <laughs> เราเจอมันแล้ว มูยองแม้มริมฝีปากของเขานะฮะ มันกลายเป็นด็อกซินีเพื่อที่จะเอาชนะอันตราย แต่นี่กลับกลายเป็นหลักฐานสำหรับมูยอง หนึ่งเดียวเท่านั้น ผู้ที่สามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้อย่างอิสระ เฮนรี่คาว ในที่สุดเขาก็ได้พบมัน แล้วก็จบไปแล้วนะฮะกับ อี พี ที่ หกสิบเจ็ด คลาสที่สอง เอ้ยคัดคลาสที่สอง ตอนที่สาม โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันในตอนที่ หกสิบแปด คลาสที่สอง ตอนที่สี่ โย่ โอเคครับ ก็อันนี้จะเป็น อี พี ที่ หกสิบแปด คลาสที่สอง ตอนที่สี่ นะครับ โอเค ไปฟังกันเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ หลังจากนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ และดูเหมือนว่าเฮลิคาวไม่ได้สงสัยอะไรในตัวของมูยอง มูยองอยากรู้จริงๆว่าเฮลิคาวจะทำยังไงหลังจากนี้ โอกาสจะมาถึงในช่วงเวลาที่บรรลุเป้าหมาย ทุกคนมักจะไม่ค่อยระวังตัว เมื่อบรรลุเป้าหมายของตัวเองแล้ว เขาค่อนข้างพอใจที่ตัดสินใจถูกว่าใครคือเฮลิคาว นั่น นั่นคือด็อกซินี่ ฮูมและโอมกำลังเข้าข้างพวกเรา เหล่าโดเกบิเพิ่ง ในอีกมุมมองนะฮะ มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราโดเกบิได้ไม่บ่อยนัก มันยากเหลือเกินที่จะเอาชนะข้อจำกัดในการวิวัฒนาการได้นะฮะ และหนึ่งในโดเกบิเพลิงตอนนี้นะฮะกำลังมีการวิวัฒนาการขึ้น เขาเข้าใจความรู้สึกของพวกโดเกบิในขณะนี้นะฮะ ในทางกลับกันอาโลซึ่งเคยเป็นด็อกซินีเพลิงเพียงตัวเดียวกลับยืนแข็งทื่อ อาจเป็นเพราะเขาคิดว่าความสำคัญของตนเองจะถูกแบ่งปันให้กับผู้อื่น จิตวิญญาณต่อสู้ของเหล่าโดกบิน้ำแข็งพันลดลงนะฮะ ในขณะที่เหล่าโดกบิเพลิงกลับโชติช่วงขึ้น พวกเขาเริ่มโต้กลับและหลุดพ้นจากการถูกสังหารหมู่ โดยทหารโครงกระดูกมังกร กระดูกมังกรสินะ เมื่อมูยองรู้แล้วนะครับว่าใครคือเฮนรี่คาว ตอนนี้เขาจึงหันไปให้ความสนใจกับทหารโครงกระดูกมังกรแทน วัตถุดิบที่จำเป็นในการสร้างทหารโครงกระดูกมังกร นั่นแหละคือกระดูกมังกร กระดูกมังกรเป็นหนึ่งในวัตถุดิบไม่กี่อย่างที่หาได้ยากมากนะฮะ พวกมันจะกลายเป็นวัตถุดิบหลักในการสร้างอุปกรณ์สวมใส่ของเรา หลังจากได้รับชัยชนะจากการต่อสู้แบบตะลุมบอนนะฮะ มูยองได้รับชิ้นส่วนของอาเกล็ดมังกรมา ถ้าเขาเพิ่มสิ่งต่างๆ เช่นกระดูกมังกรและหัวใจของนกฟีนิกซ์ลงไปนะฮะ เขาจะสามารถผลิตอุปกรณ์ได้ดีกว่าที่คาดเอาไว้ เนื่องจากทหารโครงกระดูกมังกรอยู่ในสภาพที่คล้ายคลึงกับ undead ทักษะศิลปะแห่งความตายจึงไม่สามารถใช้งานกับมันได้ แต่เขายังคงสามารถเก็บสะสมโครงกระดูกมังกรได้อย่างไม่มีปัญหาระหว่างที่โดเกบิเพลิงมีผู้ที่วิวัฒนาการขึ้นนะฮะ เหล่าโดเกบิทุกตัวต่างมุ่งเน้นไปกับการล่าทหารโครงกระดูกมังกร มูยองทำราวกับว่ากำลังช่วยพวกเขาในขณะที่เก็บซากศพของทหารโครงกระดูกมังกรไปด้วย ตึง คลื่นที่สามสิบสองเริ่มต้นขึ้นแล้ว เยติต้องสาปสิบสองตัว คนทั่วไปเรียกยักษ์ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มีหิมะตกว่าเยติ อย่างไรก็ตามเยติต้องสาปมีความแข็งแกร่งอย่างมากนะฮะ มากกว่าเยติทั่วไปเกือบทั้งหมดของพวกมันนะฮะมีภูมิคุ้มกันจากคำสาปแช่งและเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ในความเป็นจริงนะฮะไม่มี monster ใดที่เขาสามารถใช้ทักษะศิลปะแห่งความตายได้เลยหลังจากผ่านคลื่นที่สามสิบเป็นต้นมานะฮะมูยองเราไม่สามารถสูญเสียจิตวิญญาณของเราให้กับโดกิบิเพลิงได้ เซฮุนเข้ามาใกล้มูยองด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียดนะฮะแม้ว่ามูยองจะร่วมมือกับพวกเขาเหมือนเป็นพวกเดียวกันแต่เซฮุนรู้ว่ามูยองยังไม่ได้แสดงศักยภาพจริงๆของเขานั้นออกมานั่นเป็นเหตุผลที่เซฮุนถามถึงความช่วยเหลือจากเขาเป็นครั้งแรก ก่อนที่ด็อกซินีเพิ่งปรากฏตัวขึ้นมาใหม่นั้นมันทำให้ข้ารู้สึกไม่สบายใจบางอย่างมูยองแอบประหลาดใจนะฮะเขาคิดว่าโดกบิทุกตัวกำลังเชียร์ด็อกซินีคนใหม่แต่ดูเหมือนว่าเซฮุนพบอะไรที่แปลกๆในตัวมันนะฮะถ้านี่เป็นวิวัฒนาการอย่างแท้จริงมันน่าจะเป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในสนามรบแต่นั่นไม่ใช่กรณีนี้นะฮะมันเป็นเพียงการเปลี่ยนร่างของเฮนรี่คาวเท่านั้นมูยองพูดขณะพยักหน้า อืมข้าจะพยายามดู ยิ่งพวกเขาเคลียร์คลื่นได้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งได้รับรางวัลมากขึ้นเท่านั้นนะฮะไม่มีอะไรที่จะต้องเสียอีกแล้วหากก้าวไปสู่ระดับที่สูงขึ้นเขารักษาความแข็งแกร่งมาได้มากพอโดยการสร้างพูดผี สองถึงสามพัน ตัวซึ่งมีจำนวนใกล้เคียงกับ undead ระหว่างนั้นมีใครบางคนเข้ามาหาเขาจากด้านหลังเมื่อหันกลับไปก็พบกาออนยืนอยู่อย่างเก้ๆกังๆนะฮะ ข้าอยากมาขออภัยที่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง นี่คือกาออนนะฮะราชาแห่งชนเผ่าอ่าโดกบิน้ำแข็งนะฮะเขาพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อแสดงความเสียใจอย่างแท้จริงเป็นเพราะว่ากาออนเคยดูถูกมูยองเรื่องการต่อสู้แม้กระทั่งเคยบอกให้มูยองแกล้งทำเป็นสู้หน่อยก็ได้ถึงจะเป็นแค่หัวหน้านักบวชที่อ่อนแอ อย่างไรก็ตามหลังจากการปรากฏตัวของโอเกอร์นะฮะความคิดนี้ก็หายไปจนหมดสิ้นสำหรับมูยองนะฮะเขาสามารถยืนต่อสู้เคียงข้างเซฮุนได้ความรู้สึกที่กลุกกุนอยู่ภายในราวกับพายุไม่ใช่แค่กาออนเท่านั้นที่รู้สึกแบบนี้เช่นเดียวกันกับโดกบิที่หัวเราะเยาะมูยองว่าเขาเป็นคนขี้ขลาดตอนนั้นนะฮะพวกเขาไม่สามารถรับรู้ถึงความแข็งแกร่งและมองมูยองอย่างดูถูกใบหน้าของพวกเขาแดงขึ้นจากความละอายใจด้านฝั่งโดกบิเพลิงนะฮะมีด็อกซินีคนใหม่ปรากฏตัวขึ้นและด้านของโดกบิน้ำแข็งนะฮะมูยองเป็นเพียงคนเดียวที่สามารถสร้างความทัดเทียมนั้นได้ทุกคนต่างมองออกเป็นเสียงเดียวกันว่าเซฮุนถึงขีดจำกัดของเขาแล้วคนขี้ขลาดก่อนหน้านี้ได้กลายเป็นดาวเด่นที่สุดในเวลานี้ข้าไม่ได้ใส่ใจอะไรอยู่แล้ว มูยองนั้นรู้สึกดีใจมากกว่าที่ถูกมองข้ามนะฮะเพราะว่าเขาจะสามารถสะสมเหล่าพูดผีและ undead ได้อย่างง่ายดายมูยองหยิบยันออกมานะฮะเมื่อมันถูกใช้งานหมวกสีแดงและผ้าคลุมก็ปรากฏขึ้นชุดเซ็ตกษัตริย์คลั่งเขาไม่ได้ใส่มันจนถึงตอนนี้นะฮะเพื่อปลอมตัวเป็นพวกโดเกบินะฮะและตอนนี้เขาคิดว่ามันไม่สำคัญอีกต่อไปแล้วนับจากนี้จะดีกว่าสำหรับการสร้างความดึงดูดใจบ้างสักเล็กน้อยในทางตรงข้ามนะฮะเซฮุนขมวดคิ้ว เจ้าดูคล้ายกับโดเกบิเพลิงนะ ไม่ต้องกังวลยังไงข้าก็ไม่ได้อยู่ฝั่งเดียวพวกนั้น มูยองพูดกับเซฮุนขณะก้าวไปข้างหน้า ไปกันเถอะ เขาต่อสู้อย่างจริงจังในขณะที่รักษาสมดุลและกดดันให้เฮลิคาวอ่าอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากไปด้วย เขาเหมือนปีศาจสีแดงใครกัน ชายผู้นั้นไง คนที่ก่อนหน้านี้เอาแต่อธิษฐานให้กับคนตายฮะ เขาจงใจเก็บความแข็งแกร่งของตัวเองเอาไว้ใช่ไหม สายตาของอ่าโดกบิหลายตนนะฮะเริ่มจับจ้องไปที่มูยองอีกครั้งการต่อสู้ของเขาถูกกล่าวขานไปทั่วเขาเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วและมีความเชี่ยวชาญในการต่อสู้มากกว่าคนอื่นนะฮะถ้าพวกเขาทราบถึงจำนวนสนามรบที่ผ่านมาใน Underworld ก็จะไม่แปลกใจเลยว่าอ่าทำไมมูยองถึงเก่งเกินไปเขากำลังเติมเต็มค่า status ของตัวเองที่หายไปด้วยประสบการณ์ของเขา นี่เป็นผลกระทบจากการเพิ่มขึ้นของอัตราพิชิตเส้นทางอาชูล่าสินะ มูยองรู้สึกถึงความบ้าคลั่งที่กำลังเติบโตขึ้นภายในตัวเขาเองนะฮะไม่น่าเชื่อว่าแม้กระทั่งมูยองที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างหนักจะได้รับผลกระทบเช่นนี้ด้วยถ้าเป็นคนอื่นพวกเขาคงจะถูกกลืนกินไปพร้อมกับความบ้าคลั่งนี้แล้วนะฮะ ตึงคลื่นที่สามสิบสามได้ปรากฏขึ้น ปรากฏการณ์สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ อาชญากรเงาหนึ่งตน เมื่อจัดการเยติต้องสาปตัวท้ายลงแล้วนะข้อความดังกล่าวก็ปรากฏขึ้น กลังกลัง มอนสเตอร์ประเภทเงาที่มีลูกเหล็กขนาดใหญ่ผูกติดกับข้อเท้าปรากฏขึ้นจากความมืดอย่างลึกลับช่วยอะไรไม่ได้ที่โดกบิจะรู้สึกอ่ากลัวจนหัวหด มอนสเตอร์ที่ปรากฏกายออกมาจากความมืดนี่มัน การต่อทดสอบของโอมช่างช่างโหดร้ายเหลือเกิน แม้ว่าจะมีโดกบิที่เข้าร่วมมากกว่า สามหมื่น ตนนะฮะ แต่ตอนนี้เหลือไม่ถึง ห้าพัน ตนแล้วนะฮะ และทุกตนก็ตระหนักได้ว่านี่คงจะเป็นคลื่นลูกสุดท้าย ถึงโดกบิเพลิงอ่ายังคงมีอำนาจเหนือกว่า แต่ถ้าพวกเขาถูกทำลายลงที่นี่ทุกคนก็จะพ่ายแพ้ กลุ่ม ปึ้ง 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 ลูกเหล็กที่ผูกติดกับข้อเท้าของมันใหญ่ขึ้น และกวาดทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัวมัน ลูกเหล็กทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่มันสัมผัสไม่ว่าจะเป็นโดกบิหรือว่าด็อกซินี ต่างก็ไม่สามารถรวบรวมความกล้าหาญเพื่อเข้าใกล้มันได้ ดีที่สุดหากเคลื่อนไหวโดยใช้ซากศพเป็นโล่กำบัง โดกบิประมาณ หนึ่งพัน คนจะหายไปในพริบตา เจ้าจะทำยังไงต่อไปล่ะ <laughs> ขณะเดียวกันนั้นนะฮะมูยองกำลังเฝ้าดูเฮลิคาว มอนสเตอร์เงาอยู่ใกล้เคียงและเทียบได้กับมอนสเตอร์ระดับท็อป แม้ว่าพวกเขาทั้งหมดจะร่วมมือกันโจมตี แต่ก็คงทำอะไรกับมันได้ไม่มากนักนะฮะ แม้ว่ามูยองจะใช้ undead ทั้งหมดที่เขามีผลลัพธ์ก็คงเหมือนเดิม นั่นหมายความว่านี่ถึงขีดจำกัดของพวกเขาแล้ว ราวกับว่าเฮลิคาวรู้สึกเช่นเดียวกันฮะ มันแสดงให้เห็นถึงท่าทีที่เปลี่ยนไป หลังจากพูดคุยกับอาโลนะฮะ ด็อกซินีมองไปที่โดเคบิรวมถึงเซฮุน มูยองเตรียมตัวให้ดี การต่อสู้กำลังจะเริ่มต้นขึ้น โดเคบิเพลิงต้องหันมาโจมตีเราแน่ เซฮุนกัดฟันของเขาไว้แน่นนะฮะ ท้ายสุดพวกเขาก็คงต้องสู้กันเอง ถึงจะมีสัญญากันไว้ล่วงหน้าแล้วนะ แต่อาโลได้พังข้อตกลงนั่นแล้ว พวกมันเชื่อว่าไม่สามารถเอาชนะอาชญากรเงาได้ จึงตัดสินใจใช้โดคบิน้ำแข็งเป็นตัวล่อนะฮะ อย่างไรก็ตามเซฮุนไม่ใช่ประเภทที่จะทนยืนดูอย่างนิ่งดูดายนะฮะ เราโดคบิน้ำแข็งจับอาวุธ การสู้รบได้เริ่มขึ้นแล้ว เมื่อทั้งสองฝ่ายเข้าตาจนนะพวกเขาต้องต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของตนเองนะและไม่สามารถถอยหลังกลับไปได้ มูยองดึงเอายันที่เขาซ่อนไว้ออกมาอย่างช้าๆ จงออกมา undead ประมาณพันตนพุ่งขึ้นมานะ มีทั้งโดกบีออกลอดหรือแม้กระทั่งโอเกอร์นะฮะ มันเป็นกองทัพเล็กๆของเหล่า undead นะฮะ เป็นเพราะเขาสร้างมันขึ้นอย่างรวดเร็ว สถานะทั้งหมดของพวกมันในตอนนี้จึงลดลงอย่างมากนะ แต่พวกมันก็ยังคงเพียงพอที่จะสร้างแรงกดดัน ศพลุกลุกลุกขึ้นมาเดินได้อะอะไรกันเนี่ย ในขณะที่โดกบิกำลังสับสนนะฮะ มูยองจับจ้องไปที่เฮลิคาวเท่านั้น ตามมันไป ปัจจุบันจำนวนของโดกบิเพลิงที่กำลังปกป้องเฮลิคาวลดลงอย่างมากนะ ตอนนี้พวกมันไม่สามารถหนีออกจากสมรภูมิไร้จุดจบนี้ได้นะฮะ ดังนั้นนี่เป็นโอกาสที่ดีที่สุดในการจับมัน เฮลิคาวกัดฟันกรอดนะฮะ หลังจากที่ตระหนักได้ว่าพวก undead ทุกตัวกำลังพุ่งเป้ามาที่มัน มันตัดสินใจเปลี่ยนรูปร่างอีกครั้ง ไวเวิร์นอย่างนั้นเหรอ มูยองหัวเราะออกมานะฮะ ไวเวิร์นเป็นที่รู้จักในนามราชาแห่งท้องนภา มันพยายามที่จะบินสูงกลางอากาศให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะฮะ ไม่ใช่การตัดสินใจที่แย่นัก แต่มูยองไม่ได้มีเพียงแค่ undead แค่นั้น ภูตผีอีก สองถึงสามพัน ตัวโผล่ออกมาจากร่างกายของมูยอง นี่ข้าต้องมาสังหารไวเวิร์นอย่างนั้นเหรอ แน่นอนว่าเมอร์ดูดันกษัตริย์แห่งเมอร์ล็อกก็รวมอยู่ด้วย มูยองส่ายหัว พันธนาการมันซะ อย่าให้มันบินได้ อืมเข้าใจแล้ว เมื่อเมอร์ดูดันสั่งการภูตผีพวกมันก็มุ่งหน้าขึ้นไปอย่างเป็นระเบียบ และยึดจับปีกทั้งสองข้างของไวเวิร์นนะฮะ ไวเวิร์นร่วงลงมาคลานเนิบอยู่กับพื้นดินนะฮะ ขณะที่พวกเงาพิษสร้างหมอกพิษและเหล่าภูตผีก็ยังคงยึดเกาะไม่ให้มันบินขึ้นไป ในตอนนี้มันเปลี่ยนร่างเป็นโอเกอร์อีกครั้งเพื่อสลัดเหล่าภูตผี แต่ทว่าก็ไร้ผล และช่วงเวลาที่มูยองรอคอยก็มาถึง ร่างของโอเกอร์ฉีกกระชากเป็นชิ้นๆในขณะที่นกขนาดมหึมาปรากฏขึ้นพร้อมกับไฟที่ลุกท่วม ฟีนิกซ์ มันเผาผลาญทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆกายในทันที แม้กระทั่งภูตผีก็ไม่สามารถทนต่อเปลวเพลิงของฟีนิกซ์ได้ อย่างไรก็ตามพวกมันไม่ได้มอดไหม้ลงในทันที พวกภูตผียังพยายามหยุดเฮลิคาวจากการบิน มูยองถือโอกาสในช่วงเวลานี้สั่งให้เหล่า undead เข้าไปช่วยกันจับอ่าฟีนิกซ์เอาไว้ ฟีนิกซ์เป็น monster ระดับสูงสุดนะฮะ มันเป็น monster ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในการสร้างภาพลวงตา ตามปกติแล้วนะ คุณจะไม่มีวันจับฟีนิกซ์ได้จากการต่อสู้ อย่างไรก็ตามนี่เป็นฟีนิกซ์ที่เกิดจากการเปลี่ยนร่างของเฮนรี่คาว หลังจากใช้เวลาต่อสู้กันมาอย่างเนิ่นนาน มันก็หมดแรงลงและเริ่มวิ่งหนี อีกเพียงนิดเดียวเท่านั้นเขาก็จะบรรลุเป้าหมายอย่างน้อยๆนะฮะพลทหารหอกเพลิงที่มีความต้านทานไฟสูง ก็เข้าไปใกล้กับนกฟีนิกซ์พอที่จะเจาะลำคอมันได้ และตอนนั้นเอง เปลวไฟนะฮะลุกโชนออกมาจากปากของนกฟีนิกซ์ลมหายใจ เปลวไฟศักดิ์สิทธิ์เผาผลาญทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะ เขาไม่เคยคิดว่านกฟีนิกซ์จะสามารถใช้ลมหายใจแบบนี้ได้นะฮะ เป็นเพราะเขาไม่มีข้อมูลใดๆเกี่ยวกับ monster ตัวนี้เลยนะฮะ monster ทั้งหมดที่อยู่รอบๆตัวมันนะฮะ รวมถึงภูตผีต่างถูกเผาไหม้เป็นจุณนะฮะ ก่อนที่มันจะเริ่มกระพือปีกบินอีกครั้ง มูยองสไลด์ตัวไปด้านหน้านะ เขาปีนขึ้นไปที่ด้านหลังของมันพร้อมจับดาบแห่งความโกรธเกรี้ยวไว้ในมือ เป็นการกระทำที่อันตรายมากสุก ขณะที่เขาแทงดาบแห่งความโกรธเกรี้ยวไปที่ฟีนิกซ์เนี่ย มันก็เริ่มบินด้วยความเร็วอย่างน่าเหลือเชื่อ มูยองทำได้เพียงแค่เกาะยึดเอาไว้ขณะพุ่งขึ้นสู่ท้องนภาพร้อมกับมันนะฮะ ขณะเดียวกันนั้นนะฮะที่พื้นดินจำนวนของโดกบิลดลงอย่างรวดเร็ว ตึง คุณเคลียร์คลื่นที่ สามสิบสอง แล้ว การพิชิตคลื่นที่ สามสิบสอง จากสมรภูมิไร้จุดจบถูกเพิ่มเข้าในประวัติของคุณ คุณผ่านบททดสอบของโอม คุณได้รับครึ่งหนึ่งของเหรียญตาแห่งโอม เจ้าแห่งความมืดกำลังตรวจสอบ ผลเป็นเอกฉันท์คุณยังไม่เสร็จสิ้นการทดสอบทั้งหมด คุณจะได้รับรางวัลที่ยิ่งใหญ่ซึ่งขึ้นอยู่กับผลงาน เหรียญตาแห่งโอม ขณะที่เหรียญตาส่องประกายลงมาจากฟากฟ้านะฮะ นกฟีนิกซ์รีบบินโฉบไปคว้ามันเอาไว้นะฮะ เปรี้ย ในเวลาเดียวกันนั้นนะฮะ โลกของการทดสอบก็แตกออกเป็นเสี่ยงๆ สภาพแวดล้อมโดยรอบมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นในทันทีทันใดนะฮะ เขาโผล่มาที่เขาวิญญาณดังเดิมนะฮะ บ้าเอ้ย มูยองกัดฟันเขาสามารถคว้าตัวฟีนิกซ์เอาไว้ได้ แต่หลังจากนั้นก็เกิดปัญหาขึ้น เขารู้สึกถึงเปลวไฟอันร้อนระอุอยู่บนหลังเขา ผิวของเขาเริ่มละลายอย่างช้าๆจนสามารถมองเห็นกระดูก และสุดท้ายสติของเขาก็เริ่มหลุดหายไปทำให้ไม่สามารถควบคุมร่างกายได้ เขาเชื่อสนิทใจว่าสามารถจับเฮลิคาวที่กลายเป็นฟินิกซ์ได้ มันเป็นความประมาทอย่างนั้นเหรอ สิ่งที่เตรียมมามันไม่เพียงพออย่างนั้นเหรอ จู่ๆก็เกิดเสียงกัมปนาทดังก้อง ตุ้ม ขณะที่มูยองกำลังก้นบ่นอยู่ในใจนะฮะ ท้องฟ้าก็มืดลงนะฮะ บนนภาปรากฏสายฟ้าจำนวนมากหลายเส้นผ่าลงมา ทั้งลมและฝนตกอย่างหนักช่วยกันหยุดยั้งไฟที่เกิดจากฟีนิกซ์ เมื่อเขาหันไปมองปรากฏการณ์ประหลาดนะฮะ ก็เห็นม้าสีดำมีเขากำลังวิ่งนำหน้าฟีนิกซ์ไป ตัวตนของมันดูผ่อนคลายอย่างสมบูรณ์ราวกับว่ากำลังออกมาเดินเล่น ตึงอาชานรกยื่นข้อเสนอ โดยการใช้หนึ่งความช่วยเหลือเพื่อจับฟีนิกซ์ที่กำลังหนีไป คุณต้องการยอมรับหรือไม่ ก็จบไปแล้วนะฮะกับ อี พี ที่ หกสิบแปด นะฮะ ก็ตอนหน้าจะเป็น อี พี ที่ หกสิบเก้า นะฮะ เดี๋ยวผมจะทำ part แยกไว้ให้นะฮะ part นี้เดี๋ยวลงไปก่อนแล้วกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยล่ะ bye